สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมเซลเจมนะครับคูนเสมอแท็กเตอร์สาขาสามอเภอแกงจังหวัดระยองนะครับบริการจัดส่งรถทุกที่ทุกจังหวัดนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตมานําเสนอครับเจ้าตัวรถสามสี่แรงนะครับชื่อว่า L3408 นนะครับรถคันนี้ขอบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานยังไงนะครับมาด้วยนะครับดันหน้าเป็นดันหน้าชุดใหม่นะครับลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ล้อนะครับยังคงใช้งานได้ดีนะครับชุดเทานะครับผ่าการซ่อมบำรุงนะครับรถคันนี้เขาบอกว่านะครับลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับมาดูชุดบอกกันนะครับชุดคนขับนะครับสวยนะครับอุปกรณ์ใหม่นะครับเป็นชุดด้านหน้าใหม่นะครับคันนี้ระบบโฟลว์วนะครับมาพร้อมนะครับล้อนะครับล้อตัวนี้ผมทําล้อให้ใหม่นะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ กระทะเก็บงานอย่างสวยๆนะครับกระทะเก็บงานอย่างสวยๆคันนี้โฟวิลโฟวิลนะครับชุดหลังนะครับทํางานได้ปกตินะครับล้อหลังนะครับข้างซ้ายนะครับข้างขวานะครับไม่มีการรั่วซึมนะครับไม่มีการรั่วซึมยางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับยางสวยนะครับล้อนะครับไม่มีรอยแตกรอยล้าวรอยเชื่อมนะครับมาพร้อมนะครับหลังคานะครับหลังคาโชบเคียวนะครับหลังคาโชบเชียว คันนี้นะครับ L 3 4 0 8คันนี้นะครับขอบอกว่านะครับชั่วโมงการทำงานอยู่แค่3,500ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับมาพร้อมชุดใบดันหน้าใหม่นะครับลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับสหรับลูกค้าใดที่สนใจนะครับก็โทรสอบถามเจี๊ยบได้นะครับที่เบอร์0835388071นะครับราคาคันนี้เพียงนะครับ1 9 9 0 0 0บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับให้ไวให้รีบนะครับคันนี้นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับ3 4 ราคาสบายกระเป๋านะครับสวัสดีครับ